คุณผู้ชมครับ map Vietnam Peace เปิดแล้วนะครับ โคตรแจ่มเลยนะฮะแต่ว่าผมต้องขอบอกความจริงก่อนนะครับ map Vietnam Peace เนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับอันนี้คือครั้งแรกของผมเลยนะ
Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจ่มแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว สำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Vietnam Peace นะครับก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า map นี้เนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับอันนี้คือครั้งแรกในการเล่นของผมเลยนะว่าแต่เดี๋ยวขอดูด้านเมนูก่อนแล้วกันนะครับเมนูเลือด อี เอ็กซ์ พี จำนวนเงินแล้วก็เลเวลนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะ stat หรือเปล่าครับอัพ stat นะครับตอนนี้เราอัพ stat ไม่ได้เลยนะเพราะว่ายังเลเวลศูนย์อยู่นะครับเลเวลศูนย์เลยนะฮะไม่ใช่เลเวลหนึ่งด้วยไม่มีเลเวลฉันคือ noob อย่างแท้ true นะครับแล้วตรงนี้ก็คือตั้งค่านะฮะเหมือนตอนนี้นะครับแบบนี้น่าจะยังไม่มีโค้ดให้ใส่นะครับมีปรับ low mode มี วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ต้องเติมนะน่าจะหนึ่งร้อย Robux เท่านั้นนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บผลปีศาจนะครับที่เก็บนู่นนี่นั่นมันกดไม่ได้วะเนี่ยน่าจะยังใช้งานไม่ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น limited item นะครับก็ไม่มีตังค์นะฮะมีตังค์แบบหนึ่งเบลลี่นะฮะก็โอเคฟาร์มยังไงก่อนผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันต่อยได้ไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมงงเลยคุณผู้ชมเข้ามาแล้วงงเลยนะฮะอันนี้ Learn Water Style น่าจะเป็นหมัดเงือกอันนี้ Combat โอเคต้องเรียน Combat ก่อนนะฮะไม่งั้นต่อยไม่ได้เดี๋ยวนะ Combat โอเคต้องยูทด้วยนะฮะมันเป็นสมุดว่ะคุณผู้ชมครับนี่อันนี้ใช้ Death Note เป็น <laughs> อยากให้มันเป็น Death Note จริงๆเลยนะครับกดใช้ไปเลยครับในตอนนี้เราก็ได้หมัดต่อยมาแล้วหรือเปล่าโอเคได้หมัดต่อยปกติมาแล้วนะครับกดตัว Z ก็จะมี skill หรือว่าไม่มีน่าจะไม่มีเนาะ โอเคอู้ dash ได้โอ้โหโอ้โหมอนมอนเดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่ต่อยต่อยต่อยเอาเอาฮะนานี่อืออือ อือ อือ ต่อยมันไม่แน่ใจว่า ping เท่าไหร่นะขอดู ping ก่อนเอ้ย ping ก็น้อยนี่หว่าทำไมมันแปลกๆ <laughs> ช่างมันละกันนะครับอย่าไปสนใจเดี๋ยวรับ quest หน่อยโอ้ยผมจะรับ quest พี่ชายขอผมรับ quest ก่อนขอผมรับ quest ก่อนโอเคฆ่า bandit นะฮะ bandit สี่ตัวคงไม่ใช่เรื่องยากผมจะตายก่อนไหมเนี่ยต้องวัดกันแล้วล่ะครับกับเวลาฮึดซ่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 าต่อยตัวตัวฮึดซ่าฮึบฮึบโอเคโอ้ยเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยเลเวลหนึ่งนะฮะโอเค <laughs> โอเคเวอร์จัดขอขอพักก่อนได้ไหมมันแบบเลือดเริ่มไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออัพ stat ก่อนละกันอัพ stat ลง melee ละกันลงไปสักสามนะครับมันจะได้แบบมีกล้ามเนื้อหมัดที่ต่อยตึงมากขึ้นโอ้หมอนั่นฟาร์มตึงมากอุ้ยโอ้โหต่อยแรงแบบแรง โอ้ Jesus Christ dude โดนบูบี้ปูยีปูยำนะฮะ ผ่านการฟาร์ม monster ตอนนี้ต่อยแรงเลยคุณผู้ชม อัพนิดเดียวก็แบบต่อยแรงจัดอะโอ้โหโคตรตึง โคตรตึง โคตรตึง โอ้โห โอ้โห quest เสร็จแล้วนะฮะ ผมได้เงินมาแล้ว ห้าร้อย นะครับ ยังซื้ออะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวผมฟาร์มให้แบบได้ดาบก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมอยากได้ดาบมาฟาร์มเนาะฮึบเฮ้ยจริงๆ เออ มันก็สนุกนะครับเนี่ย การฟาร์มอ่ะ มันก็ฟาร์มใช้ได้อยู่นะ เมื่อแบบเราอัพ stat ลงไปนิดนึงนะ มันก็ฟาร์มง่ายเลยนะครับ เห็นไหม รับซับรัวๆนะครับ โอ้โห โคตรง่าย ฮึดซ่า ฮึดซ่า ฮึด ฮึดซ่า โอเคครับ ตอนนี้ผมเลเวล สิบเจ็ด แล้วนะครับ ผมมีเงิน หนึ่งหมื่น แล้ว เย้ ซื้อดาบมาใช้ได้แล้วนะครับ ฮึบ นี่เลย คาตานะบ็อกนะฮะ ได้มาเป็นกล่องแล้วก็ ฮึบ ใช้ไปเลยครับ ได้ดาบคาตานะแล้ว ว้าว ในดาบคาตานะเราวะเนี่ย นี่เลย เราได้ดาบคาตานะมาใช้แล้วนะครับ โอ้โห เท่จัดๆนะฮะ มีแบบประดับด้านหลังแบบนี้ด้วย เดี๋ยวขออัพ stat ใส่ดาบก่อนแล้วกันนะครับ stat ใส่แบบเน้นๆเลยนะฮะ บวกทีละสิบไปเลย แล้วก็อัพ defense ไปด้วยแล้วกันนะครับ เลือดมันต้องมีเนาะ เลือดไม่มีเดี๋ยวตายนะฮะ โอเค ลงไป มี skill ด้วย โอ้โห skill ลองดูดิ skill ดีหรือเปล่านะครับ skill มี cooldown ด้วยนะ skill ลองใช้ดูซิโอ้ยัง cooldown อยู่เลยคุณผู้ชม cooldown นานมาก ฟาด โอ้โห ทีเดียว one shot one kill เดี๋ยวผมรับ quest นะครับฆ่าบอส โอ้ยังไม่ได้ลองฆ่าบอสเลยคุณผู้ชมครับ ผมรอดาบคาตานะนี่แหละ ได้ อี เอ็กซ์ พี โคตรเยอะ ปึ๊บอ่ะเออ ไม่ตาย เอ้า โอ้ ฟันไม่กี่ทีบอสตาย ว้าวกายโอ้โห โคตร easy นะฮะ กับการฆ่าบอส เลเวลผมแบบกระฉูดเลย <laughs> เลเวลพุ่งอย่างเยอะนะครับ ช่วยด้วย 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 ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้โห ดีดีดี โอ้โห บอสตีแรงอยู่นะเนี่ย เอาจริง เลเวลยี่สิบสาม เลเวลยี่สิบสี่ โอ้โห เลเวลแบบเพิ่มเร็วมากๆนะฮะ แบบนี้ เป็นแบบ map หนึ่งที่แบบฟาร์มเลเวลง่ายมากนะครับ แต่ว่า skill slash นี่มันใช้งานได้จริงไหมเนี่ย ดูดิ อ๋อ ก็ได้อยู่นี่ว่า มันจะเข้าอยู่นะครับ ตอนนี้เลเวลยี่สิบแปดแล้ว เดี๋ยวยี่สิบเก้าแล้วดิ โอ้โห ต้องย้ายเกาะหน่อยแล้วครับคุณผู้ชม ขออัพ stat ก่อนนะ stat stat ลง stat ไปก่อนครับ บวกสิบใส่ไปที่ซอสแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่เลือดไปด้วย ไหนดูซิ โอ้ มีแผนที่บอกด้วยนะครับว่าเกาะตรงไหน แล้วก็ไปเกาะตรงไหนต่อนะครับ เอ้ย เกาะตรงนี้ต้องฟาร์มถึงเลเวลห้าสิบเลยนะเดี๋ยวผมฟาร์มไม่ถึงเลเวลห้าสิบก่อนละกัน แล้วก็ค่อยย้ายเกาะหรือว่าย้ายเลยดี ผมย้ายเลยดีกว่าครับ ผมตึงมาก เดี๋ยวผมย้ายเลยแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้คือ spawn boat ใช่ไหมเสกเรือนะครับ เราต้องไปทางด้านขวานิดนึงนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอเค ไปทางด้านขวา อู้ มีเรือสปีดโบ๊ท สามพันห้าร้อย โอเค เอาแพงๆไปเลยครับคุณผู้ชม เออ ดีดีดี โอ้โห เร็วจริงไหมเนี่ย สปีดโบ๊ทสปอร์ตบีทเนี่ย มันต้องเร็วแล้วแหละ ไม่เร็วก็คงไม่ได้นะฮะ น่าจะไปทางนี้ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ทำไมแต่ละคนเขาว่ายน้ำไปวะเนี่ยได้ผมซื้อเรือทำไมวะเนี่ย <laughs> เบรกก่อนเบรกโหมี เรือมาจอดเต็มเลยอันนี้ teleport เหรอครับอ่ะอันนี้คือเรามาถูกที่หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม Heaven Gate น่าจะเกาะลอยฟ้านะครับมาถูกที่หรือเปล่าแต่มาแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับลองขึ้นไปดูก่อนแล้วกันนะฮึบฮึบโอ้เลเวลสองร้อยห้าสิบถึงเลเวลห้าร้อยห้าสิบเดี๋ยวลองรับ quest หน่อยไหมแล้วแบบเราแจมไงเราแจมนะครับถ้าเรา jam damage ได้มันก็น่าจะได้อยู่นะโอเคโอ้โหมีขายหมัดนู่นนั่นเยอะแยะเลยนะครับ Super Human ขึ้นไปดูซิมี quest ด้านบนหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมแจมเนาะเดี๋ยวผมแจมเอานะครับถ้าแจมได้ก็น่าจะไม่มีปัญหา ฮึบ โอ้อันนี้แล้วกัน jam skill ไปโอ้โหมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยเดี๋ยวรอเขาช่วยแล้วกันนะครับ รอเขารับ quest นี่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  อ๋อ <laughs> เหมือนจะรับ quest ไม่ได้นะครับถ้าเราเลเวลยังไม่ถึงนะโอ้โหผมกล่าวไว้ว่าจะแบบแจมคนนั้นหน่อยนะครับก็คือตอนนี้เราต้องไปฟาร์มเกาะแรกก่อนนั่นแหละนะครับความจริงแล้ว <laughs> เลเวลไม่ถึงโอ้โหเศร้าใจมากๆเลยนะโอเคกลับเกาะแล้วกันนะครับ teleport ไปกลับเกาะแรกอันนี้เรือเราหรือเปล่าน่าจะเรือเรานะครับซื้อมาแล้วใช้คุ้มหน่อยโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคว่ายน้ำไปก็ได้คุณผู้ชมโอ้โห ลำบากลำบนมากคุณผู้ชมครับว่ายน้ำไปแล้วกันต้องฟาร์มเกาะแรกจนถึงเลเวลห้าสิบก่อนนะครับถึงจะย้ายเกาะได้ข้าม quest ไม่ได้นะถ้าข้าม quest ได้นี่แบบแป๊บเดียวไม่น่าจะนานนะฮะนี่คืออะไรเอ่ยไหนดูดิเออมันคืออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม Giga Chad reset point นะครับอ๋อก็คือ reset stat นะครับก็น่าจะอย่างนั้นนะแล้วตรงนั้นล่ะมีด้านบนนิดนึงด้วยโอ้โหมันแอบอยู่นะครับอันนี้ว้าวสามดาบนะครับใช่ไหมสามดาบจริงหกล้านโอ้โหเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อวะเนี่ย ไม่มีตังค์นะครับฟาร์มบอสไปก่อนยาวๆจนกว่าจะเลเวลห้าสิบแล้วก็ย้ายเกาะ เฮ้ยคุณผู้ชมครับมีคนทิ้งผลปีศาจไว้อยู่ว่ะคุณผู้ชมโอ้โหผลอะไรวะเนี่ยผมก็อยากจะกินว่ะมันคือผลอะไรวะคุณผู้ชมครับลองกินดูไหมก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันคือผลอะไรวะเนี่ยไม่รู้กินไปแล้วฮะได้ผล barrier ตึงๆมานะครับว้าวเดี๋ยวลองใช้ skill ดู โอ้ skill เป็นกำแพงไปเลยว่ะมันดีหรือเปล่าเนี่ยผลนี้ว่าน่าจะไม่ค่อย work หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองใช้ skill ดู เฮ้ยก็น่าจะใช้ได้อยู่นะหรือเปล่าว่าแต่มันมีรีผลไหม <laughs> อยากแบบรีผลขึ้นมาเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมใช้ดาบไปก่อนนะครับผมว่าผล barrier มันไม่น่าจะตึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เลเวลห้าสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหคือแจ่มว้าวนะบัดนาวมากๆเลยนะฮะแต่ว่ายังมีเงินแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับยังสุ่มผลไม่ได้นะครับสุ่มผลแสนหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมว่าผมจะเก็บเงินไปสุ่มผลนะครับโอเคตามนั้นแล้วกันนะเฮ้ยตอนนี้เราลงน้ำได้ไหม เหมือนจะยังลงน้ำได้นะครับอันนี้ขนาดกินผลปีศาจไปแล้วนะดังนั้นน้ำก็น่าจะไม่มีผลนะครับเกาะที่เราจะต้องไปฟาร์มเกาะต่อไปก็คือเกาะ Snow Island เกาะตรงนั้นเนาะไป เกาะ Snow นะครับแต่ผมไปอย่างนี้แล้วกันครับเร็วกว่าขี่เรืออีก ขี่เรือนี่คือช้าไปเลยนะฮะเจอ step นี้เข้าไปนะฮะโอ้โหไม่น่าซื้อสปีดโบ๊ทตอนแรกมาเลย ซื้อมาทำไมไม่รู้นะครับเปลืองตังค์มากเฮ้ยแต่มันมันมันก็เร็วอยู่นะโอเคถึงเกาะ snow แล้วนะครับ set spawn ไปก่อนกันตายนะตรงนี้ขายอะไรเอ่ยอ๋อตรงนี้เป็น quest นะครับนึกว่าเป็น เอ็น พี ซี ขายของนะ Snow Bandit นะฮะอันไหนมอนปกติวะเนี่ยผมไปดูมอนก่อนโหให้เงินแบบพันห้าเลยนะครับ quest นี้ให้เงินเยอะเลยนะ quest อย่างง่ายเลยว่าแต่อันนี้ทำไมผมเรามันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยผมเรามันเป็นอย่างนี้วะคุณผู้ชมช่างมันแล้วกันนะฮะอย่าไปสนใจใส่จนเนาะเอาซะผมงงเลยคุณผู้ชม อะไรกันครับเนี่ยโอเคเลเวลห้าสิบสามแล้วผมรับ quest ตีบอสไปเลยแล้วกันนะครับ Snow Boss นะครับเวลห้าสิบห้าเลยว่ะคุณผู้ชมตอนนี้ Snow Boss อยู่ตรงไหนตรงนี้หรอ โอ้โหเฮ้ยตึงตึงอยู่นะตึงอยู่ตึงอยู่ ตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่ เฮ้ยเอ้ยผมว่าไหวสบายเลยเนี่ยสบายเลยผมว่าข้ามมาตีบอสเลยก็ได้นะครับสบายสบายแต่ว่าตัวรับ quest แบบไกลนิดนึงนะโอเคครับผมขอตัดจบแบบฟึบฟับเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยผมจะทำเป็น อี พี นะครับทำเป็นตอนๆไปนะว่าผมเนี่ยฟาร์มถึงไหนแล้วบ้างนะครับก็จะเป็นการบันทึกการเล่นของผมเองไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆแล้วก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ